สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ วันนี้นะคะนีน่าจะมาพูดถึงแบรนด์จากญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งที่เป็น favorite ของนีน่าเมื่อปีที่ผ่านมา เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่นีน่า love มากชอบมากนะคะ นั่นก็คือจากแบรนด์ Domohorn Wrinkle นั่นเองนะคะ แบรนด์นี้นะคะถ้าใครจำได้นีน่าทำคลิปรีวิวผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มสกินแคร์ดูแลบำรุงผิวนะคะ สี่ ตัว Essential โฟร์ ของเขานะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูสามารถกดลิงก์นี้ไปดูได้นะคะนีน่าพูดไว้ในคลิปนั้นแล้วว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่นีน่าเปิดใจลองทดลองใช้ดูเพราะปกติเนี่ยนีน่าจะไม่ค่อยทดลองใช้แบรนด์ใหม่ๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ต้องยอมรับว่า Domohorn Wrinkle เนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเมื่อต้นปีที่แล้ว แล้วก็อ่ะเห็นว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น มี story ของแบรนด์ มีความใส่ใจ มีความพิถีพิถันทั้งในตัวผลิตภัณฑ์ทั้งใน packaging ก็เลยลองใช้แล้วสรุปว่าแบบตกหลุมรักแบบเวอร์มากคือชอบมากจริงๆนะคะ แล้วไม่ใช่แค่เป็น favorite ของนีน่าด้วยนะ หลายๆคนที่อยู่รอบตัวนีน่าที่นีน่าแนะนำไป รวมถึงผู้ชมผู้ติดตามนีน่านะคะ ที่ลองใช้ตามนีน่าก็มี feedback กลับมาบอกนีน่า ดี เอ็ม มาบอกนีน่าว่าแบบลองใช้ตามคุณนีน่าแล้ว Essential โฟร์ คือเลิศมาก ผิวหน้าคือนุ่มเด้ง อิ่มฟูขึ้นมาก คือนีน่าดีใจแล้วก็แบบปลื้มแทนแบรนด์มากๆนะคะ ว่าแบบมันมันถูกใจเราจริงๆนะคะ ด้วยความพิถีพิถันตามที่นีน่าบอกนะ แล้วในวันนี้นะคะนีน่าก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เขาใช้ชื่อว่า Refining ทรี นะคะ มีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะนีน่าทดลองใช้เองแล้วชอบมากเช่นเดียวกันนะคะ ใช้มาประมาณเกือบประมาณเกือบเดือนหนึ่งเต็มๆนะคะ ได้ทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห การล้างหน้า การทำความสะอาดผิวหน้าแบบเดิมๆเนี่ยคือมันอาจจะแบบไม่สามารถช่วยให้ผิวเราแบบอ่อนเยาว์ไปอย่างนี้ตลอดกาลได้ เพราะว่าเราเริ่ม aging เราเริ่มมีอายุเพิ่มมากขึ้น จะล้างหน้าแบบเดิมก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ Domohorn Wrinkle นะคะเขาพัฒนาแล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เนี่ยออกมาเพื่อ aging skin แล้วก็ผิวที่บอบบางโดยเฉพาะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะว่า texture หรือว่ากลิ่นหรือทุกอย่างของผลิตภัณฑ์นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้แบบฟินจริงๆ เดี๋ยวนี้น่าจะมาใช้ให้ดูด้วย แล้วก็บอกเกี่ยวกับคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ทุกตัวใน สาม ตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะว่ามันน่าทึ่งขนาดไหนค่ะตริงเสกมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับกลุ่ม Refining ทรี จาก Domohorn Wrinkle นะคะ จะเห็นว่ามี สาม ตัวมี สอง หลอดกับอีก หนึ่ง ขวดนะคะ แล้วก็ เป็นเหมือน signature ของ Domohorn Wrinkle เลยนะคะ ด้านหลังจะมีการบอก step อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะคะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่า Essential โฟร์ เซตบำรุงผิวที่น่าเคย REVIEW ให้ทุกคนได้ฟังกันนะมันจะเริ่มด้วยเบอร์สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นหมายความว่า สาม ตัวนี้เนี่ยให้ใช้ก่อนนะคะ แล้วตามด้วยบำรุงผิว สี่ ห้า หก เจ็ด อีก สี่ ตัวนะคะ ตามที่น่าเคยบอกเลยแหละว่า Domohorn Wrinkle เขาเน้นผลิตภัณฑ์ลายเดียวทั้งหมด ให้เราไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกเลยว่าแบบโอ๊ย เราจะเลือก anti aging ดี หรือว่าเลือกกลุ่ม whitening หรือว่าเราจะ hydrating ดีนะคะ เพราะบางทีเราก็อยากได้หมดทุกอย่างทุกๆ คุณสมบัติมาไว้บนผิวหน้าของเราถูกต้องไหมคะ แต่ว่า Domohorn Wrinkle เนี่ยเขาดีมากคือเขาไม่แบบโหยให้เราต้องเลือก เขาก็รวมทุกประสิทธิภาพนะคะ ลงมาอยู่ในลายเดียวให้เราได้ใช้ตามเขาเลย ใช้ตามแล้วจะดีเองนะคะ อันนี้นีน่าแบบพูดไว้เลย เพราะเนี่ยชอบมากสำหรับกลุ่ม Refining ทรี ของ Domohorn Wrinkle นะคะ ได้ถูกพัฒนาสูตรมาแล้วหลายรอบนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ทุกคนได้เห็นนะคะ เป็นสูตรพัฒนาใหม่ล่าสุดที่ดีที่สุดนะคะ เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ มี สาม หลักด้วยกันค่ะ อันแรกเขาบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะได้รับแบบเต็มประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่าเขาจะลดการสัมผัสผิวโดยที่มือเราเนี่ยจะสัมผัสโดนผิวหน้าเราน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ เนื่องจาก texture ที่เขาแบบออกแบบมานะคะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องสัมผัสมือโดนผิวหน้าเลย ก็จะลดแรงเสียดสีนะคะ รวมถึงเลี่ยงการใช้สำลีด้วย เพราะว่าสำลีเนี่ยก็จะเกิดการเสียดสีด้วยเช่นเดียวกัน เพราะการเสียดสีนะคะ จะทำให้ผิวที่แบบบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะคะ แล้วก็ยังช่วยโอบอุ้มหรือเก็บกักความชุ่มชื่นไว้บนผิวของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อ สอง นะคะ นั่นก็คือ texture แล้วก็ scent หรือว่าเนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์ แล้วก็กลิ่นของผลิตภัณฑ์ ดีมากจริงๆ คือไม่สามารถยกตัวอย่างตอนนี้ได้เลย เพราะว่าดีมากทั้ง สาม ตัวนะ ตัวทำความสะอาดเมคอัพก็เป็นแบบ oil in gel ใช่ไหม แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโฟมแบบนุ่มๆ เวลาตีฟองนี่แบบโอ้โหแบบฟินมาก ส่วนตัวมูสที่เป็นแบบมูสมาสตัวเนี้ย คือบีบออกมานึกว่าวิปครีม คือแบบ โหยมันมันดีมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นีน่าใช้อะนอกจากว่าเราจะมีความสุขแล้วว่าผิวของเราภายนอกของเรามันดีขึ้นน่ะ ผิวหน้ามีความนุ่มมีความละมุนมากขึ้นแล้วเนี่ย ในจิตใจของเรายังรู้สึกผ่อนคลายไปในตัว เพราะว่ากลิ่นที่เขาใส่มา คือเป็นกลิ่นที่ดีมากจริงๆนะคะ คือรู้สึกดีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ส่วนข้อ สาม นะคะ นอกจากว่ากลุ่ม Refining ทรี ตัวนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องแล้วก็ทำความสะอาดผิวด้วยแล้ว เขายังใส่ Active Ingredient ที่ช่วยบำรุงผิวเหมือนกับ Essential โฟร์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือว่าโสมขาวนะคะ ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้น ปกป้องผิวด้วย ทำความสะอาดผิวด้วย แล้วก็บำรุงผิวด้วยในตัวนะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้ จะบอกว่าเลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เดี๋ยวนี้น่าจะมา go through ทีละตัวนะคะ มาพูดถึงว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความดีงามยังไง ใช้งานยังไงวิธีการนวด เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ Oil in Gel Remover ค่ะ อยู่ในหลอดสีชมพูเบอร์หนึ่งหลอดนี้นะคะ คือมันเขียนว่า Oil in Gel ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมี สาม เนื้อสัมผัสอยู่ในหลอดเดียวนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นเจลก่อน แล้วพอเรานวดบนผิวหน้าเนี่ยจะแปลงจากเจลกลายเป็น oil แล้วพอโดนน้ำปุ๊บจาก oil จะกลายเป็นเนื้อ milky หรือว่าเนื้อน้ำนมนั่นเองนะคะ เขาคิดมาให้เราเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวนี้หน้านะ ปกติอะเนี่ยจะเห็นแค่สมมุติเป็นน้ำน้ำมันใช่ไหม oil แล้วก็โดนน้ำก็เป็นเนื้อน้ำนม จะเห็นแค่นี้เปลี่ยนจาก oil เป็นน้ำนม แต่อันนี้มีเจลก่อนสำหรับนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันสะดวกตรงที่ว่าการที่เป็นเจลก่อนสามารถอยู่ในหลอดแบบนี้ได้ไงทุกคน คือสมมุติถ้าเป็นน้ำมันน่ะ บางทีเราพกพาก็จะเป็นขวดใช่ไหม แล้วก็จะเป็นน้ำน้ำเหลวๆ สมมุติถ้าหกก็จะเลอะมันไปทั่วทั้งกระเป๋านะคะ การที่เป็นเจลก่อนเนี่ยจะอยู่ในหลอด แล้วเวลาใช้ก็บีบออกมาจะเป็นเนื้อใสๆสีชมพูนะคะ แล้วเวลานวดมันถึงจะกลายเป็นเหลวๆเป็น oil คือแบบมันฟินมากในทุกขั้นตอนที่เขาแปลสภาพอะพกพาสะดวกมากๆจริงๆ อันนี้คือยกนิ้วให้เลยคือแบบชอบมากจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะคือ ingredient ในนี้นะคะ จะมีน้ำมันบำรุงหรือว่า oil บำรุงผิวถึง แปด ชนิดนะคะ แล้วก็จะมีอโรมาเป็นกลิ่นหอมจากดอกไม้อีก ห้า ชนิด เพราะฉะนั้นทั้งกลิ่นและสีที่ทุกคนเห็นเป็นเจลสีชมพูใสๆนะคะ ไม่มีการปรุงแต่งใดๆเพิ่มเติม มาจาก ingredient ธรรมชาติทั้งหมดนะคะ แล้ว oil ที่นีน่าบอกนะคะ หนึ่งในนั้นที่นีน่าว่าแบบ work มากๆ นั่นก็คือตัว Camellia Japonica Seed Oil ตัวนี้จะเป็น oil ที่ดักจับไขมันค่ะ สามารถล้างเมคอัพออกได้อย่างหมดจด นีน่าลองมาแล้วเรียบร้อย แต่งหน้าจัดเต็ม อายไลเนอร์ waterproof mascara waterproof ลิปแบบเต็มๆนะคะ สามารถล้างออกได้อย่างหมดจดค่ะ นอกจากนี้ยังมี olive oil มี argan oil แล้วก็มี essential oil อีก ห้า ชนิดนะคะ ที่ช่วยปรับ balance ผิวให้ผิวมีความสมดุล เพราะว่านอกจากที่จะล้างออกได้อย่างหมดจดแล้วเนี่ย ผิวจะต้องไม่เอียด ไม่แห้ง ไม่รู้สึกตึงผิวนะคะ อันนี้ดีมากๆ แล้วนอกจากนั้นยังมี active ingredient อย่างที่น้าบอกนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน โสมขาวนะคะ ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อยากให้ทุกคนปรื๊ดไปดูตอนใช้เลยอะว่าแบบเฮ้ยตอนใช้มันดีมากนะคะ เดี๋ยวนี้จะบอกด้วยว่าวิธีการใช้เนี่ยใช้ยังไงนวดนวดยังไงนะคะ ให้ทุกอย่างออกได้หมดแล้วก็รู้สึกดีมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ มือของเราเนี่ยจะต้องแห้งสนิทก่อนเลยนะคะ บีบ Oil in Gel Remover ออกมานะคะ ให้ผลเท่าลูกเชอรี่ค่ะ จะเห็นว่าสีของน้องน่ารักมากนะ เป็นสี Crystal Pink นะคะ แตะลงบนผิวหน้า ห้า จุดค่ะ ตอนนี้เนี่ยเนื้อของ Oil in Gel Remover จะเป็นเนื้อเจลก่อนนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานวดบนผิวหน้านะคะ ก็จะแปรสภาพกลายเป็นเนื้อ oil ค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนเบามือมากๆเลยนะ เพื่อถนอมผิวหน้าตัวเองนะคะ นวดวนตรงบริเวณริมฝีปากนะคะ เพื่อลบลิปสติกออกค่ะ ส่วนบริเวณดวงตานะคะ นวดเบาๆนะคะ เป็น motion แบบปัดลงนะคะ แล้วก็ตรงมาสคาร่านะคะ ใช้มือจีบสองนิ้วนะคะ ค่อยๆเอามาสคาร่าออกค่ะ เสร็จแล้วเราล้างมือให้สะอาดนะคะ แต่ไม่ต้องเช็ดมือให้แห้งนะคะ มือเปียกๆน้ำเนี่ยแหละค่ะ นำมาแตะบนผิวหน้านะคะ แล้วก็นวดต่อนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะกลายเป็นเนื้อน้ำนมแล้วค่ะ นวดต่ออีกสักพักนะคะ ให้น้ำนมเนี่ยได้ทำความสะอาดผิวหน้าอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลยค่ะ ผิวหน้าก็จะสะอาดแล้วก็นุ่มสบายผิวสุดๆเลยค่ะ ล้างเมคอัพออกหมดเรียบร้อยแล้วแบบฟินๆกันนะคะทุกคน เรามาต่อกันที่ตัวที่สองเบอร์สองนะคะ ตัว Silky Cream Foam นะคะ เป็นน้องหลอดฟ้าตัวนี้นะคะ จะบอกว่าตามชื่อเลยค่ะ น้องเป็นโฟมเนื้อ silky หนานุ่มมาก เดี๋ยวนี้จะมาสอนตีฟองโดยไม่ใช้ตาข่ายนะคะ คือพอน้องเป็นแบบ โฟมนุ่มๆหนาๆแล้วเนี่ยจะเปรียบเสมือน cushion ค่ะ รองรับแรงเสียดสีนะ คือเวลาเรานวดกับผิวเนี่ยปกติเราจะใช้นิ้วนวดใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องใช้นิ้วเลยค่ะ เพราะว่าน้องโฟมที่แบบหนานุ่มอันนี้เนี่ยจะทำงานแล้วก็มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับที่ปกติเราต้องใช้นิ้วเราถูนะ ตัวฟองตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัว powder ค่ะ น้อง powder ที่อยู่ในโฟมตัวนี้มีอนุภาคต่างกันถึงสี่แบบด้วยกัน แล้วตัวที่เล็กที่สุดของเขานะคะ มีขนาดแค่หกไมโครเมตร ซึ่งเทียบเท่าอะไรรู้ป่ะทุกคน เทียบเท่ารูขุมขนของเรา เพราะฉะนั้นอนุภาคเล็กที่สุดของเขาเนี่ยสามารถเข้าไปลึกนะคะ ทำความสะอาดได้ในรูขุมขนของเรา แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าแบบโอ้โหทำความสะอาดลึกขนาดนั้น ผิวเราจะต้องแบบโอ้ย เอียดแน่นอน อันนี้เนี่ยจะบอกว่า powder ของเขาสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยอ่อนโยนแน่นอนนะคะ นอกจากนี้ยังมีตัวบำรุงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน มี Essential Oil แล้วก็มี Hyaluronic Acid นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น ซึ่ง Hyaluronic ของ Domohorn Wrinkle ไม่ธรรมดานะคะ สกัดมาจากเห็ดหูหนูขาวญี่ปุ่น ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี Hyaluronic สูงถึง ห้า เท่าเลย ดังนั้นบำรุงแบบเต็มๆ ล้างหน้าสะอาดแบบสุดๆ แล้วก็ลดแรงเสียดสีของผิวด้วย ดังนั้นเนี่ยผิวจะชุ่มชื่นมากๆแน่นอนหลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการตีฟอง วิธีการใช้ตอนใช้ฟินขนาดไหนค่ะ เริ่มต้นนะคะด้วยการบีบเจ้าตัวโฟมตัวนี้ลงบนฝ่ามือของเรานะคะ เพียงเล็กน้อยก็พอค่ะ หลังจากนั้นนะคะใช้น้ำค่อยๆเหยาะนะคะ แล้วก็ตีให้เกิดฟองโดยใช้ motion ขึ้นลงแบบนี้นะคะ สามารถเหยาะน้ำเข้าไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตีจนเกิดฟองทั้งนุ่มและก็แน่นแบบนี้ค่ะ ใช้ฟองนะคะมานวดวนที่ผิวหน้านะคะ โดยเลี่ยงการใช้นิ้วมือโดนผิวให้น้อยที่สุดค่ะ เจ้าตัวฟองนะคะ จะดักจับสิ่งสกปรกได้ด้วยตัวเขาเองเลยค่ะ ทำให้ทั่วผิวหน้านะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ผิวหน้าก็จะใสมากเลยดูสิ แล้วก็นุ่มนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ผิวสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาเคลียร์ผิวเป็นแบบขั้นตอนสุดท้ายนะคะ wrap up นะคะ ด้วยเบอร์สามนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Softening Foam Mask ค่ะ จะบอกว่าเป็นมาสก์ที่ texture แปลกใหม่ นีน่าไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน แล้วเป็นความแปลกใหม่ที่ดีมากนะคะ เป็นมาสก์ที่เป็นเนื้อโฟมนุ่มๆ เวลาเราแบบกดออกมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเนื้อมูสแบบเป็นเหมือนวิปครีมอะแล้วเราก็ค่อยๆนะคะ พอกบนผิวหน้าจะเหมือนเป็นการอบ หรือว่าเป็นการ steam ผิวหน้าของเรา ระหว่าง สาม นาทีที่เรารอเนี่ย เนื้อโฟมมันจะค่อยๆแตกตัว ค่อยๆทำงาน แล้วพอล้างออกนะทุกคน ผิวนุ่มมากตามชื่อเลย softening คือผิวนุ่มมาก แล้วก็มีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาบอกว่าตัวโฟมมาสของเขาตัวนี้นะคะ จะเหมือนเป็นการเคลียร์ผิวในชั้นผิวชั้นในนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในผิวหนังชั้นในเนี่ย จะก่อให้เกิดพวกริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำได้ในอนาคตนะคะ อันนี้ก็สามารถเคลียร์ได้ โดยที่เขาจะมีingredient เป็นพระเอก สาม ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือตัว Red Clover Extract นะคะ จากยุโรปค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยจัดระเบียบทางเดินความชุ่มชื้นให้ผิวใหม่ ดังนั้นผิวของเราเนี่ยจะมีความนุ่ม แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่สองค่ะจะเป็นตัว Tropical Turmeric Extract นะคะ หรือว่าขมิ้นจากโอกินาวาค่ะ ซึ่งขมิ้นตัวนี้นะคะจะมีสารเคอร์คิวมินนะคะ มากกว่าปกติถึง หก เท่า ซึ่งจะช่วยลดการอักเสบของผิวค่ะ ทำให้ผิวเนี่ยมีสุขภาพดี แล้วก็มีความนุ่มๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่สาม เป็นตัวบำรุงผิว ซึ่งมีอยู่ใน Essential โฟร์ ด้วยนะคะ คือตัว Honey Scented Black Tea Extract ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูผิว เหมือนเป็นการกู้ผิวค่ะ ทำให้ผิวเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากพระเอก สาม ตัวนี้แล้วนะ จริงๆเนี่ยเขายังมีส่วนประกอบอีกเยอะแยะมากมายที่ช่วยบำรุงผิวเหมือนกับใน Essential โฟร์ นะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราทำความสะอาดเมคอัพแล้ว ล้างหน้าด้วยโฟมแล้ว เราจะมาสก์หน้าด้วยตัวมูสตัวนี้ยังไงนะคะ ให้ผิวออกมาแบบ perfect ที่สุดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก่อนใช้นะคะ ให้เขย่าน้องก่อนนะคะ ประมาณสัก สิบ ทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดบีบออกมานะคะ ให้ได้เท่าประมาณผลมะนาวแบบนี้นะคะ เป็นรูปทรงอ้วนกลมน่ารักมากนะคะ แล้วก็ค่อยๆปาดลงบนใบหน้านะคะ ปาดตัวโฟมนะคะ ไปทางเดียวกันนะคะ ไม่ย้อนศร พยายามปาดให้มีความหนานะคะ ไม่ให้เห็นเนื้อผิวด้านในค่ะ หลังจากนั้นรอ สาม นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยจะเห็นเลยนะคะ ว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นชัดเจนนะคะ แล้วก็นุ่มเด้งฟินสุดๆเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะ สาม ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวในแบบฉบับของ Domohorn Wrinkle กับผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Refining ทรี นะคะ สาม ตัวนี้ทุกคนต้องใช้เรียงลำดับตามขั้นตอนนะ แล้วทุกคนจะรู้สึกเหมือนนีน่าว่ารักมาก work มากนะคะ Oil in Gel Remover นะคะ ตามด้วย Silky Cream Foam แล้วค่อยตามด้วย Softening Foam Mask นะคะ ลองใช้ดูแล้วทุกคนจะแบบตกหลุมรัก เอาจริงๆ น่าจะนุ่มมาก คือสำหรับนีน่านะเนี่ยว่าเห็นชัดๆเลยคือผิวนุ่มมากเวอร์ๆแล้วก็มีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยเนี่ยใช้มาเดือนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าผิวมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วจริงๆพอ สาม อันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ต่อด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ Essential โฟร์ เขาจะมีกันแดดเป็นเบอร์ แปด อีกอันหนึ่งนีน่ายังไม่เคยแบบพูดถึงนะ จริงๆเนี่ยใช้ด้วยนะคะนีน่าใช้มาแล้ว ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้จะมารีวิวนะ ถ้ามีโอกาส ตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดดชื่อว่า ยู วี Desk Cream นะคะ จะเป็นกันแดดแล้วก็ Make Up Base ได้ในตัว ก็เลิศเหมือนกัน ลองไปหาดูได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ จริงๆเนี่ยเขามีเคาน์เตอร์นะคะ อยู่ที่ Central World แล้วก็ Central ลาดพร้าวนะคะ ในเคาน์เตอร์ก็จะมีพี่ๆ Pleaser นะคะ หรือว่าพนักงานผู้เชี่ยวชาญและการที่ให้ความรู้แล้วก็แนะนำเราอย่างดีมากๆ Domohorn Wrinkle คือแบบ train ทั้งแบบพนักงานแล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ได้ดีมากจริงๆนะ เวลาเข้าไปที่เคาน์เตอร์ทุกคนจะรับรู้ได้เลยว่าพนักงานคือน่ารักมากทุกคนนะคะ ให้ความรู้เราได้ดีสุดๆไปเลยนะคะ ลองไปดูนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกออกจากบ้านในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตามลิงก์ที่น่าขึ้นให้ดูได้เลย ก็ลองไปใช้ดูกันนะ แล้วใช้แล้วมีประสิทธิภาพชอบมาก ปลื้มมากขนาดไหนยังไงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนีน่าด้วยนะคะ ฝากติดตามนีน่าทางช่องทางอื่นๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไอ จี หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beautyworld ดอท คอม นะคะ แล้วก็ฝากติดตามชมคลิปอื่นๆ ตามที่นีน่าขึ้นให้ดูได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย